สวัสดีค่ะ โบนะคะ แพทย์แผนไทยประยุกต์พนิดาตั้งปิยนันท์ค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ แรกเริ่มเลยใช่ไหมคะ ก็จริงๆเนี่ยจะมีคุณแม่ เพราะว่าแม่โบเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบแบบพวกสมุนไพรแล้วก็การนวดมากๆเลย โบก็เลยเหมือนแบบคลุกคลีอยู่กับอะไรพวกเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ก็เลยเริ่มสนใจมาเรื่อยๆ แล้วก็พอเริ่มเหมือนแบบหามหาวิทยาลัยที่จะเข้าหาคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่าการนวดน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนแบบโบสามารถเอามาช่วยคนในครอบครัวได้แบบไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์อะไรได้เลย ถ้าจุดมุ่งหมายการรักษาคนไข้เนี่ยก็โบเนี่ยจะพยายามมองว่าคนไข้ก็คือเหมือนมองเขาเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าพอเรามองเขาเป็นคนในครอบครัวใช่ไหมคะ เราก็จะเหมือนแบบพยายามให้ความสำคัญแล้วก็เอาใจใส่เขาค่ะ เหมือนเราใส่ใจอาการของเขาประวัติของเขาว่าวันหนึ่งเขาต้องทำอะไรบ้าง มีต้องผ่านอะไรมาบ้างถึงแบบทำให้เกิดอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราแบบเริ่มเข้าใจเขามากขึ้น เราก็จะเหมือนแบบพยายามคิดวิเคราะห์หาสาเหตุแบบต้นเหตุของอาการเขามากกว่าปลายเหตุที่จะรักษาอย่างเดียว ก็จะรู้สึกว่าถ้าเรามองอย่างเงี้ยเราจะรักษาคนไข้ได้ดียิ่งขึ้น บวกกับตอนขณะการทำงานมาเรื่อยๆ โบก็ทำงานกับที่นี่มาแบบปีกว่าๆแล้วค่ะ ก็เราจะมีการซักซ้อมกับเพื่อนร่วมงานเป็นประจำ แล้วก็มีเพื่อนๆของสหวิชาชีพอื่นๆด้วย ก็จะมีการปรึกษาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เทคนิคต่างๆด้วยกันนะคะ ก็จะพยายามเอามาแบบสะสมเอามาประยุกต์ใช้ adapt บ้างในคนไข้แต่ละคน ก็คิดว่าแบบพอมีอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น เราก็สามารถที่จะแบบมีความรู้เพื่อเอามารักษาคนไข้อย่างเงี้ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ